สวัสดีจ้า สาวภูปอ สวัสดีทุกท่านจ้า วันนี้เด้อจ้า เป็นวันที่ 4 กันยายน 2567 จ้า หรือว่าเป็นวันพุธนั่นเองจ้า ในวันนี้เด้อจ้า ก็มีแนวทางจากปู่ 90 มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยจ้า แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางของวันที่ 16 กันยายน 2567 สาวภูปอก็จะให้ทุกท่านเบิ่งแนวทางของปู่ 90 ในงวดที่ผ่านมา หรือว่า 1 กันยายน 2567 นั่นเองจ้า นั่นก็คือ ปู่ 90 งวดที่ผ่านมา 1 กันยายน 2567 ท่านก็ได้ให้วิ่งบนวิ่งล่าง บร บนล่างนั่นก็คือ 0 กับ 9 จ้า ส่วนจับคู่เด้อจ้าทุกท่าน นั่นก็คือ เลขจับคู่นั่นก็คือ 07 97 08 98 จ้า นี่ก็เป็นงวดที่ผ่านมาสำหรับวันที่ 1 กันยายน ต่อมาเด้อจ้าทุกท่าน สาวภูปอก็จะให้เบิ่งของงวดวันที่ 16 กันยายนที่จะถึงนี้จ้า นี่ก็จะเป็นแนวทางของท่านปู่ 90 สำหรับงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 ที่จะถึงนี้จ้า ท่านให้ตัวไหนมาดูกันจ้า วิ่งบน ปู่ 90 ท่านให้มาแล้วจ้า นั่นก็คือ 5 จ้าทุกท่าน 5 ตัวเดียว 5 โดดๆ 5 เดี่ยวๆ เลยจ้า สำหรับวิ่งบน สายวิ่งเด้อจ้าทุกท่าน นั่นก็คือ 5 จ้า ส่วนจับคู่ ท่านปู่ 90 ท่านก็ได้ให้ 51 59 จ้า สำหรับเลขจับคู่นั่นก็คือ 51 59 จ้า ต่อมาจ้าทุกท่าน วิ่งล่างนั่นก็คือ 7 จ้าทุกท่าน ส่วนจับคู่นั่นก็คือ นั่นก็คือ 72 78 จ้า ปู่ 90 วิ่งบน สำหรับสายวิ่งสายแล่นจ้า นั่นก็คือ 5 ตัวเดียวเลยจ้า วิ่งล่างนั่นก็คือ 7 ตัวเดียวเลยจ้า นี่ก็จะเป็นแนวทางของท่านปู่ 90 หรือท่านอาจารย์ปู่ 90 สำหรับงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 ที่จะถึงนี้จ้า คลิปนี้เด้อจ้า ก็เป็นเพียงแนวทางการวิเคราะห์เลขเพื่อความชอบส่วนบุคคลเท่านั้น บ่สนับสนุนการพนัน หรือบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อจ้า แต่หากท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาวภูปอแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า